มาต่อกันที่ อี พี สอง นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา แต่งลายกันนะครับ เดี๋ยวมาทบทวนวิธีการสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เรานะครับจะต้องหา center นะครับ คือแทงไอ้เจ้าตัว เสากระโดงข้างบนเนี่ย นะครับ หาให้มันตรงๆนะครับเพื่อน เอาเพื่อนวาดยังไงก็ได้นะครับ ให้มันตรงที่สุดนะครับ ประมาณว่ากึ่งกลางแล้วก็ดิ่งขึ้นไปตรงๆนะครับ อย่าเอียงนะครับ ปลายหัวบัวเพื่อนจะตรงไม่ตรงจะเอียงไม่เอียงเนี่ยจุดนี้สำคัญนะครับ เนี่ยครับ หาอะไรตรงๆนะครับ ขีดดิ่งไปเลยนะครับ นี่ จะหาจุดไม่ได้ก็กะเอานะครับ กะเอาแล้วก็เล็งเล็งขึ้นไปแล้วก็ขีดดิ่งๆขึ้นไปนะครับ ส่วนด้านล่างด้านล่างเราก็วัดสักนิดนึงนะครับ ใช้เวอร์เนียร์พลาสติกวัดนะครับ อ่านค่าเวอร์เนียร์ได้เท่าไหร่แล้วก็หารสองมานะครับ ลดเวอร์เนียร์มาที่ครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ มีเวอร์เนียร์พวกนี้นะครับใช้ง่ายนะครับ เวอร์เนียร์พลาสติกมันไม่จิกไม่ทำลาย ชิ้นงานเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีความคมอะไรนะครับ ครับ ลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ขีดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดด้านล่างนะครับ ทีนี้เราจะได้นะครับศูนย์ที่มันตรงนะครับ จะแต่งหัวบัวด้านล่างจะแต่งยังไงก็มันก็ตรงนะครับเพื่อน นี่ถ้าข้างล่างเพื่อนๆไม่ได้แต่งบัวกลีบบัวเราก็ไม่ต้องขีดไม่ต้องหาแล้วครับ center แล้วก็เอาขีดขอบมาลงปุ๊บแล้วก็ไปเลื่อยไปเจียได้เลยนะครับ ครับอันดับแรกนะครับเห็นไหมครับ เส้นบนเส้นล่างนี่ เอาง่ายๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาวาดนะครับคานของเจ้าตัวจั่วบ้านเนี่ยมีความสูงประมาณหกมิลลิเมตรนะครับ เพื่อความเหมาะสมนะครับ หกมิลลิเมตรนะครับกำลังดีนะครับสำหรับ พระไซส์ขนาดนี้นะครับ นี่วัดหกมิลลิเมตรแล้วก็ขีดไว้ mark ไว้ แล้วก็เอาจั่วมาวาดลงนะครับ จั่วมันจะเอียงมากเอียงน้อยนี่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับเพื่อน เอาที่เราดูแล้วว่าเหมาะสมแล้วก็ขีดไปนะครับ นี่เจ้าจั่วหลังคาบ้านของเราเนี่ยครับ นะครับนี้เราจะได้ความ มี มีความเป็นสันเป็นจั่วเป็นคมขึ้นมานะครับจะทำให้ พระเราดูดีนะครับแล้วก็ช่วงคอ จะไม่รีบเกินไปนั่นเองนะครับเราต้องวาดจั่วก่อนแล้วก็ขึ้นหัวบัวลักษณะนี้มันจะทำให้ มีความ smart สมดุลนะครับ นะครับแล้วก็วาดหัวบัววาดก็ลงปลายปากกาชิดๆนะครับลงชิดๆนะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ ครับ เพื่อนๆก็ลองฝึกวาดในกระดาษดูก่อนได้นะครับแล้วก็ค่อยมาลงองค์จริงนะครับ นี่ แล้วเราจะทำบัวบานนะครับเราก็ใช้ เจ้าตัวเพจเราเนี่ยแหละครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับเอามาทำลักษณะนี้นะฮะเห็นไหมครับ นี่นี่แค่นี้นะครับเราก็จะได้โครง นะครับโครงของบัวบานนั่นเองนะครับ ตรงปลายก็เติมขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเลื่อยมาตะไบลดสัตว์หาส่วนได้นะครับ นี่เราได้รูปแบบหัวบัวบานแล้วนะครับ ทีนี้เจ้าตัวช่วงนะครับช่วงบ่าช่วงบ่าเราประมาณประมาณสามมิลนะครับเห็นไหม จากคอ หัวบัวนะครับนี่ประมาณนี้ ดิ่งลงมาเลยเราก็วาดดิ่งลงมานะครับหรือเพื่อนๆจะกะเอาก็ได้นะครับ นี่ ส่วนมากผมก็จะกะกะเอานะครับกะประมาณนี้ แล้วก็ขีดลงมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เราสามารถใช้เจ้าตัวขีดขอบนะครับที่เป็น ขีดขอบที่เป็น ขีดขอบข้างนะครับ แต่ตัวนี้เจ้าตัวปากกาเคมีขีดขอบข้างผมไม่มีนะครับเดี๋ยวจะใช้เพจ <coughs> ใช้เพจก็ได้นะครับ จับปึ้มนี่มันได้สัดส่วนที่มันสวยงามพอดีนะครับ วาดลงมาเลยนะครับมีระยะห่างนะครับขอบข้างก็ประมาณ สองจุดห้า ประมาณนี้นะครับก่อน เดี๋ยวเราเข้ามาไล่ตะไบแต่งเอานะครับให้มันได้ความ smart สวยงามที่พอดีนะครับ นี่ครับเราสามารถใช้นะครับอุปกรณ์รอบตัวเรามาช่วยในการทำงานได้หมดนะครับเพื่อนส่วนที่เป็นโค้งๆหรือว่าจะเป็นบล็อกตัวเมียของงานที่เราเคยทำไว้นะครับก็เอามาใช้งานได้นะครับ นี่ครับ นี่ เพจพวกนี้ก็ซื้อได้นะครับตามร้านทั่วไปนะครับสำหรับร้าน ที่ขายอุปกรณ์เลี่ยมพระนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านทีละ นะครับแล้วก็หรือพวกร้านอาจารย์เต๋าร้านหนิงอะไรพวกนี้เขามีอยู่แล้วครับนี่ นี่ขีดประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับว่า เราก็สามารถใช้เพจทั่วไปหรือว่าบล็อกตัวเมียมาทำในงานของเราได้โดยไม่ต้อง มีเจ้าตัวขีดขอบก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาวาดในทรงของสามเหลี่ยมลงไปนี่วาดแบบนี้เลยนะครับเพื่อนระยะห่างก็ประมาณนะครับประมาณห้ามิลนะครับจากกรอบกระจกด้านล่างมาหาเจ้าตัวจั่วด้านล่างเห็นไหมฮะ ประมาณห้ามิลนะครับขีดลงมาลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวาดบัว นะครับเราจะมาวาดบัว ครับ แต่ขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดีไซน์เองได้นะครับ เอาเอาที่เรา ถนัดนะครับ แล้วก็จะว่าในส่วนของ ปลายแหลมก่อนนะครับ นี่ ปลายแหลมของเจ้าตัวบัวก่อนนะครับนี่ วาดพอคร่าวๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ นะครับ ใส่กลีบบัว นี่ ครับก็แล้วแต่เราจินตนาการนะครับเพื่อนนะครับ เราสามารถออกแบบเองได้นะครับ หรือนำในจุดที่ผมแนะนำเนี่ยไปต่อยอดนะครับ ต่อยอดเป็นเอกลักษณ์ของเราก็ได้นะครับ นี่ ครับในจุดนี้เราจะใช้วงเวียนก็ได้นะครับ ในการแบ่งความห่างของกลีบบัวนะครับ แต่ผมจะเลือกใช้เจ้าตัวเวอร์เนียพลาสติกนี่แหละครับเนี่ยครับระยะได้เท่าไหร่ก็ หารเอานะครับ มันก็ได้หลากหลายวิธีนั่นเองนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ เอียงซ้ายมาแล้วก็มาเอียงขวามาแล้วก็ mark mark นะครับแค่นี้ก็ถือว่าจบนะครับ เราก็ได้ กลีบบัวซ้ายขวานะครับที่เท่ากันนั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วเราก็มาวาดบ้างอะไรบ้างนั่นแหละครับ วาดตามเพจบ้างอะไรบ้างนะครับ ค่อยๆฝึกมือค่อยๆฝึก การออกแบบไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับสมัยนี้งานเลเซอร์ทำงานออกมาสวยเดะนะครับ สวยบาดใจเลยนะครับ ทีนี้งานมือเราจะทำยังไงให้เราอยู่รอดได้ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ของเราได้เทียบเท่ากับงานเลเซอร์ นั่นก็คือ ในส่วนของงานออกแบบงานดีไซน์ต่างๆนั่นแหละครับ ที่เพื่อนๆสามารถทำออกมาได้ตลอดนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีเลเซอร์นะครับ นี่ นี่ แล้วแล้วก็วาดหัวบัว กลีบบนนะครับ แล้วก็วัดปกตินะครับ ต่อยอดกันไปต่อยอดกันไปนี่ครับ เราก็จะได้กลีบง่ายๆแหละครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะแทงแบบ มีมิติกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆนี่ เราก็ล่างขึ้นมาก่อนนะครับ ล่างประมาณนี้นะครับ นี่ เอาให้มันพอดีกันซ้ายขวานะครับ ค่อยๆคิดวาดไปในกระดาษเปล่าก่อนก็ได้ครับเพื่อนๆนี่ครับ เราต้องเริ่มขยับนะครับ ขยับกล้าที่จะทำกล้าที่จะลองนะครับ เสียไม่เป็นไรนะครับ ทำเสียเราก็ทำใหม่นะครับ ถ้าเราแทงบัวพลาดเราก็ ทำให้มันเรียบๆก็พอนะครับ แล้วเราก็มาแทงใหม่ แล้วสักวันมันก็ได้เองครับ เห็นไหมฮะ บางทีเราจะแต่ง บัวตูมเรา ก็ได้บัวกลมกลับบ้าน บางทีเราจะแต่งบัวบานเราก็ได้บัวตูมกลับบ้าน มันก็มีบ้างนะครับเพื่อน ค่อยๆฝึกกันไปนะครับ นี่ มาเลื่อยกันเลยนะครับ แปะกระดาษกาวสองแผ่นนะครับ แล้วเราก็จะค่อยไปเลื่อยกันนะครับ ถ้าอยากจะเยอะอย่างนี้นะครับ ผมไม่เจียนะครับ ผมเลื่อยอย่างเดียวนะครับ สักสองแผ่นกำลังเลื่อยง่ายเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ <coughs> โอเค นี่ เดี๋ยวไปเลื่อยกันนะครับ นะครับ หลังจากเราเลื่อยเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะเริ่มทำการตะไบ นะครับ เราจะเจาะห่วงไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ หรือไม่เจาะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะห่วงทะลุไว้รอเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ สามารถทำได้ครับ เพื่อนๆจะเจาะเผินๆก็ได้ เจาะทะลุก็ได้นะครับ เจาะทะลุในกรณีพระที่เป็นสีทึบๆนี้มันก็ สามารถแต่งนะครับในส่วนของหัวบัวได้ดีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ เจาะลงไปทะลุเลยนะครับ แล้วก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดครับในส่วนของหัวบัวก่อนนะครับ ก็ไล่เลยนะครับ บ่าตรงนี้ก็ตะไบสี่เหลี่ยมลงเลยนะครับ ค่อยๆแทงไปนะครับ ดูว่าซ้ายขวามีความตรงกันไหมนะครับ นี่ แล้วก็ตะไบสามเหลี่ยมมาลงช่วงคอครับ แทงไปเรื่อยๆเหมือน ที่ผมเคยแนะนำนะครับ ในเรื่องการแทงเบื้องต้นนะครับ ค่อยๆตะไบค่อยๆเหลาไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็หางหนูเล็กนี่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ กับการแต่งหัวบัวลักษณะนี้นะครับ มันจะช่วยได้เยอะนะครับ กับการแทง กระหนกหรือว่าการแทงหน้ากากพวกนี้ยังไงเราก็ต้องซื้อหางหนูเล็กไว้นะครับ เบอร์สามคูณร้อยสี่สิบนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่เราก็แต่ง นะครับแต่งหัวบัวก่อนให้มัน ได้ความ พริ้วนะครับ มันจะได้เป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์ให้เราได้แต่งในจุดอื่นได้นะครับ ได้ลงตัวนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ แล้วก็แทงแทงจั่วก่อนเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แทงจั่วก่อนปึ๊บ เห็นไหมครับ ตะไบสามเหลี่ยม นี่ หรือว่าจะใช้ท้องปิงก็ได้เนี่ยครับ ท้องปิงที่คมๆนะครับ ที่เขามีช่วงสันคมๆอย่างเงี้ย แทงลงไปเลยครับ เนี่ยฮะ ชึบ ชึบ อย่างเงี้ยลงไปนะครับเพื่อน นี่ นี่ ส่วนตัวผมชอบเจ้าตัวสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ สามเหลี่ยมตะไบทุกตัวผมมันจะคมมากเลยนะครับ บาดมือมาหลายคนแล้วครับ ผมแช่น้ำส้มสายชูนะครับ ก็ประมาณว่ามันเริ่มจะมีการตะไบยากนิดนึงผมก็แช่แล้ว ก็ประมาณเดือนละครั้งอะไรประมาณนี้ครับ แล้วอยู่ดีมันก็มาคมเองเลยนะ คมแบบคมมากเลยนะครับ จากที่มันไม่ค่อยคมนะฮะ เนี่ยครับก็ค่อยๆแทง ครับ แทงกลีบลายกลีบลงมาก่อนเห็นไหมครับ นี่ ปึ๊บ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  เนี่ย แล้วเราจะได้มิติของเจ้าตัวสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับ ครับ นี่คือเหตุผลที่เราประกบขาวน้ำเงินขาวนะครับหรือว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆประกบแล้วก็เวลาเราแทงหัวบัวหรือแทงกระหนกมันจะเป็นไฮไลท์นะครับ มันจะทำให้งานออกมาดูแบบเป็น เป็นอีก เป็นไฮไลท์ที่สวยงามนะครับ นี่ครับค่อยๆแต่งกลีบซ้ายเว้าซ้ายเว้าขวาไปนะครับ นี่ช่วงด้านข้างของกลีบแล้วก็หางหนูใส่เลยจึ๊บจึ๊บนะครับ ให้มันเป็นร่องนะครับให้มันเป็นร่องนะครับ แล้วก็แทงทั้งหมดทั้งสี่ร่องนะครับก็ด้านหน้าสองร่องนะครับแล้วก็พลิกมาทำด้านหลังอย่างนี้ครับ แทงไปมันก็จะเริ่มเป็นร่องงอนงอนขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เจ้าตัวบัวบานมันมีมีคลิปฉบับเต็มอยู่นะครับเพื่อนๆก็ ลองไปดูฉบับเต็มเพิ่มเติมได้นะครับ ในการฝึกแทงหัวบัวบาน นั่นเอง นะครับ แล้วก็ค่อยๆ slope slope เจ้าตัวด้านข้างเขานะครับให้มัน มนๆลงไปก่อนนะครับนี่ครับ ค่อยๆ slope ค่อยๆทำไปนะครับ จุดไหนที่เราจะต้องใช้ตะไบอะไรยังไงเดี๋ยวเราฝึกๆไปมันจะค่อยรู้นะครับว่าจุดไหนเว้าเราก็ต้องไปเลือกตะไบที่มันเป็นท้องปิงหรือไม่ก็จะเป็นหางหนูอะไรพวกนี้เราจะเข้าใจด้วยตัวเราเองนะครับ นะครับส่วนที่เป็นสันเราก็ต้องใช้สามเหลี่ยมหรือไม่ก็สี่เหลี่ยมนะครับในการเก็บรายละเอียดนะครับ นี่ เนี่ยครับท้องปิงเล็กเนี่ยครับท้องปิงเล็กสามารถเก็บรายละเอียดการ slope ลักษณะนี้ได้ดีนะครับ ครับ นี่ เนี่ยครับเอาท้องปิงเล็กเก็บรายละเอียด ครับมันก็ค่อนข้างยากนะครับในการเริ่มฝึกใหม่ๆนะครับถ้าเพื่อนๆทำจนชำนาญแล้วนะครับ เพื่อนๆจะสนุกกับการแต่งหัวบัวนะครับ นี่ครับ มีมีมากมายรูปแบบครับหัวบัวหลากหลายสไตล์นะครับ นี่ แทงไปเลยครับเป้าหมายเดียวกันนะครับ งานดีไซน์มันก็จะค่อนข้างยากแล้วก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับก็ มันก็ต้องเป็นงานจุดที่เราดึงดูดลูกค้าได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ช่างมือใหม่ที่เพิ่งนะครับจะหัดเลี่ยมพวกงานพวกนี้นะครับก็ มันเป็นงานที่สามารถทำให้เพื่อนต่อยอดนะครับมูลค่าของพระของเรานะครับ ของงานงานเลี่ยมของเราได้เยอะเลยนะครับเพื่อนแล้วก็ มันเป็นอะไรที่ไม่เดิมๆนะครับเราต้องมีการพัฒนานะครับพัฒนา ในรูปแบบของชิ้นงานแล้วก็ฝีมือนะครับพัฒนาฝีมือขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ คนนิยมใช้เลเซอร์กันเยอะนะครับซึ่งเป็นงานที่สวยงามมากนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมกันมากทีเดียวเลยนะครับสำหรับงานหน้ากากเลเซอร์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นงานที่สวยงาม เพราะงั้นงานมือนะครับก็ต้องพัฒนาต่อเนื่องนะครับโดยไม่มีการหยุดพัฒนานะครับ นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไปเลี่ยมเลเซอร์กันหมดนะครับ นี่ครับค่อยๆแทงไปนะครับค่อยๆแต่งไป ครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆดูแล้วเออมันมันเหมือนไม่ค่อยชัดก็ไปดูเอ่อคลิปการแต่งหัวบัวบานคลิปเต็มก็ได้นะครับดูแล้วก็แต่งตามไปก่อน นะครับ เนี่ยช่วงที่เรานะฮะช่วงที่เรา slope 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 ไปเนี่ยนะครับอ่ามันก็จะเห็นเจ้าตัวสีน้ำเงินมุกเนี่ยชัดเจนนะครับเป็นแซมออกมาลำไรลำไรอย่างนี้นะครับมันก็จะดูเป็นมิตินะครับ เหมือนเหมือนดอกไม้นะครับเหมือนดอกไม้นะครับที่มีการแซมอย่างนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับเป็นมิติที่สวยงามนะครับเพื่อนๆเลือกใช้ได้นะครับว่าจะเอา ซ่อนสีอะไรไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นแดงใสสีเหลืองใสอะไรพวกนี้นะครับลองไปดีไซน์ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับหัวบัวก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ นี่ มาเอาช่วงด้านด้านข้างกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาช่วงด้านข้างส่วนเจ้าตัวปลายนะครับเพื่อนๆใช้ท้องปิงเล็กนะครับท้องปิงเล็กนะครับ ไอ้สามคูณร้อยสี่สิบน่ะนะครับแทงนะครับ เหลานะครับเหลาให้เขาเกิดความพริ้วนะครับ นี่เกิดความพริ้วนะครับ เนี่ยครับ ขัดกระดาษทรายแล้วก็ใช้เบอร์เจ้าตัวสามร้อยยี่สิบนะครับพับนะครับพับครึ่งเดียวนะครับแล้วก็เอามาเซาะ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 นะครับ มันจะมันจะเหมือนตะไบเลยแหละครับ อ่านี่ค่อยๆสโลปไปนะครับ เห็นไหมครับว่าช่วงเก็บรายละเอียดเจ้าหัวบัวบานเนี่ยผมก็จะใช้ตะไบท้องปิงเล็กทั้งนั้นนะครับ นี่ครับทำงานออกมาได้ดีครับสำหรับตะไบนะครับตะไบตัวนี้ ท้องปิงเล็ก ครับ เดี๋ยวผมจะพยายามนะครับเอา วิธีการนะครับที่ทำ เจ้าตัวผงเรืองแสงนะครับมาให้เพื่อนๆได้ได้ทำกันนะครับนี่ แผ่นเรืองแสงมันค่อนข้างจะแพงนะครับเพื่อนแผ่นละพันนั่นนะครับแผ่น ลองใช้ผงกันดีกว่านะครับราคาถูกๆนะครับจะได้ไม่หนักกระเป๋าสตางค์ลูกค้านะครับ โอเคนะครับ ครับ เดี๋ยวมาลบรอยเจ้าตัวเส้นปากกาเคมีนิดนึงนะครับใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ นะครับสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เราฉีดฉีดเนี่ยครับ แค่นี้ก็ลบได้แล้วครับเพื่อนๆนี่ นี่ นะครับแล้วเราก็เริ่มจะมาแต่งเจ้าตัวบัวด้านล่างนะครับ นี่เราก็แทงไปตาม ที่เราวาดไว้นะครับแทงไปตามที่เราวาดไว้นะครับ นะครับ ครับ ขอบด้านข้างนะครับแล้วก็ตะไบให้เท่ากันทั้งสองด้านนะครับทีนี้แล้วก็สามารถเล็งได้แล้วนะครับว่าเราจะเอาความกว้างนะครับจากขอบกระจกด้านข้างเนี่ยกี่มิลนะครับอย่าให้มันเข้ามาลึกเกินสองมิลนะครับ นะครับแต่ถ้าลึก ลงมามากมันก็ จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเพื่อนๆ นะครับ ประมาณสองมิลนะครับขอบกระจกด้านข้างนะครับช่วงด้านข้างมันก็จะทำให้ ชิ้นงานของเราแข็งแรงนะครับ <coughs> ตะไบไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะเห็นนะครับเห็นในเหลี่ยมของส่วนที่มันไม่เสมอนะครับ ถ้าช่วงหัวบัวเราแต่งไปแล้วมันดูเหมือนกับยังไม่สวยนะครับเราไปทำจุดอื่นก่อนนะครับไปทำด้านข้างไปทำนู่นนี่นั่นก่อนแล้วค่อยกลับมามองมาเล็งใหม่นะครับแล้วเราจะ มันจะได้เหลี่ยมเองนะครับ นี่ฮะ ค่อนข้างใช้เวลานะครับสำหรับงานดีไซน์นะครับ ค่อนข้างจะต้องประณีตนิดนึงนะครับ วิธีการล็อกแกนก้ามปูนะครับเพื่อนๆก็ลองไปฝึกนะครับฝึกล็อกนะครับ ฝึกล็อกแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาวิธี รูปแบบใหม่ๆมานะครับส่วนการล็อกขาเสือนะครับที่เพื่อนๆอยากเห็นก็พอดีตอนนี้ยังไม่มีงานเจ้าตัวชิ้นงาน เสือนะครับมาถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเอามาเลี่ยมเดี๋ยวผมจะได้ลงคลิปไว้ให้ชมนะครับวิธีการล็อกนะครับ นี่ครับเราก็แทงกลีบลงไปนะครับให้เขาเป็นสัดส่วนของกลีบก่อนนะครับแล้วก็ใช้ตะไบกลมนะครับแทงให้เขาเป็น ร่องนะครับความงอนของกลีบบัวนั่นเองนะครับใช้ตะไบกลมนะครับ นี่ครับ ส่วนนะครับการแทง ด้านข้างก็จะเราจะแทงให้เขาเป็น สโลปสามเหลี่ยมลงไปให้เกิดมิตินะครับนี่ครับ พอเรามีพื้นที่ในการทำงานแล้วนะครับด้านล่างนะครับเราก็จะต้องแทงลักษณะเหมือนการแทงกลีบบัวของงานเลนเลยนะครับ ครับ นี่ คล้ายๆกลีบงานเลนนะครับ มันก็จะยากขึ้นกว่าปกติเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับ แนวทางการคิดราคาเพื่อนๆก็สามารถคิดตามความยากง่ายของรูปแบบการทำงานนะครับถ้าเป็น เรียบๆมาธรรมดาก็คิดอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นการแทงหัววัวแบบ สาม ดี นะครับสามมิตินะครับเราก็คิดกันในแบบหนึ่งนะครับนี้มันอยู่ที่การตกลงราคากับลูกค้าก่อนนะครับว่าเรา จะเลี่ยมแบบไหนลักษณะไหนนะครับคุยราคากัน คุยราคากันก่อนนะครับ นี่ครับ ครับค่อยๆแทง <coughs> หางหนูนะครับแทงเอาความพลิ้วด้านข้างของกลีบบัวนี่ครับ นี่แทงไปเรื่อยๆนะครับ เอามันทุกกลีบเลยนะครับ นี่ด้านนี้แล้วก็แทงงี้นะครับการจับองค์พระนะครับจับลักษณะนี้นะครับนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วโป้งนะครับนะครับ นิ้วชี้จะกดพระลงนะครับ นิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะครับ control พระนะครับ ครับ ช่วงตูดสามเหลี่ยมนะครับช่วงตูดแหลมนะครับแล้วก็ใช้ตะไบสามเหลี่ยมนะครับแทงให้เกิดให้เขาเกิดฉากกันเป็นแหลมๆนะครับ ค่อยๆเหลาไปให้เขาเป็นแหลมก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆใช้ตะไบท้องปิงเล็กทำให้เกิดการเว้านะครับเว้าคล้ายๆหัวบัวข้างบนข้างบนนะครับ นี่ครับ ค่อยๆแทงไปตรงไหนมันดูแล้วมันยังไม่เรียบร้อยนะครับเราก็ค่อยๆเก็บไปทีละนิดนะครับ นี่ครับนี่คือพื้นฐานนะครับพื้นฐานก่อนที่เราจะไปแทงงานเลนนะครับเราก็แทงงานพวกนี้เล่นไปก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอนะครับขอตัดมานะครับในส่วน เดี๋ยวเราจะเริ่มขัดกระดาษทรายเพื่อนๆก็ต้องลงเบอร์สามร้อยยี่สิบก่อนนะครับ นี่ครับเบอร์สามร้อยยี่สิบแล้วก็ลงมาเบอร์แปดร้อยเบอร์พันนะครับ ขัดไปนะครับตามสไตล์เรานะครับก็ ขัดก็ระวังระวังนิดนึงนะครับช่วงเจ้าตัวหัวบัวบานหรือตรง กลีบบัวต่างๆนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ หมดความพลิ้วได้นะครับ เราจะขัดให้เกิดยิ่งขัดยิ่งคมยิ่งพลิ้วนะครับเนี่ยขัดแบบนั้นนะครับ นี่ผมจุ่มน้ำเลยนะครับสำหรับไล่เบอร์มาแล้วก็ถึงเบอร์แปดร้อยเบอร์พันเนี่ยผมจะจุ่มน้ำ จุ่มน้ำขัดนะครับ มันจะเกิดความเนียนนะครับนี่ครับ ผมขอตัดมาที่เบอร์พันเลยนะครับนี่ขัดกระดาษทรายเพื่อนๆก็ทำได้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ ขัดมันให้ครบสามเบอร์นะครับเพื่อนแล้วก็ไปปัดเงานะครับ ไปปัดเงาปัด ครับแล้วเราก็จะได้นี่ครับ งานดีไซน์นะครับรูปหล่อร้อยองค์นะครับ ดำเออไม่ใช่ดำแซมนะครับอ่าเป็นนะครับกีบฟ้าขาวนะครับแซมส้มนะครับเป็นการแซมแบบ การดีไซน์นะครับนี่ เห็นไหมครับการประกบอะคริลิกของเราขาวกับน้ำเงินนะครับมันก็จะได้มิตินะครับตอนเราแทงออกมามันก็จะเกิดมิติออกมาซ้อนกันในลักษณะนี้นะครับ นะครับซึ่งทำให้งานของเราดูนะครับมีสไตล์นะครับ ดูมีสไตล์แล้วก็นะครับ เสริมความสว่างออร่านะครับพลังแห่งนะครับของเจ้าตัวสีส้มนะครับดูแล้วเวลามันตกแสงนะครับมันจะมีดูคล้ายๆมีพลังนะฮะ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดได้ว่าเป็นเจ้าตัวเรืองแสงก็จะดีนะครับเพื่อน ตัวสีส้มนะครับนั่นนะ เวลาตกแสงกลางคืนเนี่ยครับเหลืองแสงอลามสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับมาทำให้เพื่อนๆได้ชมในเรื่องของเจ้าตัวผงอะคริลิกเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวจะมาโรยผงกันนะครับก็ซื้อแผ่นแผ่นมันค่อนข้างแพงนะครับแผ่นเจ้าตัวเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโรยผงกันดีกว่าแล้วก็ทาสีกันดีกว่านะครับ ทำไปเรื่อยๆครับดีไซน์นะครับออกแบบไปเรื่อยๆกันนะครับเราก็ไม่หยุดยั้งนะครับสำหรับการพัฒนาตัวเราเองนะครับเพื่อนๆเราจะได้ก้าวไปพร้อมๆกับเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ สรรสร้างงานเก่าๆนะครับที่ อาจจะถูกลืมนะครับเราก็เอามาสรรสร้างใหม่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็นะครับขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในการเลี่ยมพระนะครับสำคัญเลยเพื่อนๆต้องดูเยอะๆนะครับแล้วก็ลงมือทำให้มันหนักๆนะครับเอาจริงเอาจังนะครับทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันผ่านก่อนแล้วค่อยข้ามไปอีกหนึ่งสิ่งนะครับเพื่อนๆทำให้คนเขาว่าเราบ้านั่นแหละครับเลี่ยมไปเลยสวัสดีครับ